สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนอกจากจะเกิดประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศไทยแล้วประเทศเพื่อนบ้านยังเตรียมนำไปเป็นแผนงานในการพัฒนาประเทศด้วย วันนี้ท่านวิไลวรรณพรหมเขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมด้วยคณะได้เดินทางมาศึกษาดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านป่าไม้ปศุสัตว์ประมงพืชและข้าวที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร ได้ศึกษาเรื่องสามดำมหัศจรรย์เช่นไก่ดำหมูดำวัวดำภูพานรวมทั้งเรื่องข้าวและการทำนาแบบเกษตรอินทรีย์เพื่อเพิ่มผลผลิตข้าวและลดต้นทุนการผลิตโดยไม่ใช้สารเคมีเพื่อนำไปเป็นแผนงานในการพัฒนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวให้ดำเนินแนวทางเช่นเดียวกับประเทศไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวยังได้ชื่นชมคนไทยโชคดีที่มีพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงทุ่มเทเพื่อราษฎรโดยแท้จริง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาอาชีพความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตของปวงชนชาวไทยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพื้นที่ดำเนินการทั้งหมดกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ไร่นอกจากนี้ยังได้ศึกษาค้นคว้าวิจัยทดลองงานพัฒนาการเกษตรที่เหมาะสมแก่ท้องถิ่นและนำออกเผยแพร่เป็นตัวอย่างให้ราษฎรนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาอาชีพฟื้นฟูและพัฒนาป่าไม้การปลูกพืชเศรษฐกิจที่ให้ผลผลิตเพิ่มรายได้แก่เกษตรกรมีหน่วยงานราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยร่วมกันรับผิดชอบ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองลาไปก่อนครับสวัสดีครับ